หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากไปชมเกมถึงขอบสนามแอนฟิลด์ที่ประเทศอังกฤษ ผู้สนับสนุนของช่องเราอย่างทาง TOKEN Travel Thailand ชวนคุณไปดูบอลพร้อมกับสเตฟานจากช่อง Anti Hero และ Sir-Oh ในเกมแดงเดือดระหว่างทางลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันที่ สองถึงเก้า มีนาคม สุดพิเศษหากบอกว่าดูมาจากช่อง Sir-Oh รับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทหากสนใจคลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างหรือแอดไลน์ตาม คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยครับ
เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยการอัปเดตอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมของเรากันก่อนเลย กับหนึ่งในคนที่เพื่อนๆหวังเห็นเขากลับมาคืนสนามอีกครั้งมากที่สุด นั่นก็คือในรายของหลุยส์ ดิอาซ ปีกทีมชาติโคลอมเบียที่เป็นตัวความหวังว่าจะกลับมากอบกู้แนวรุกที่มีปัญหาในการจบสกอร์และการเข้าทำของทีมณเวลานี้ได้ ดิอาซมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บไปตั้งแต่เกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์ของพรีเมียร์ลีกซึ่งเราบุกไปพ่ายให้กับทางปืนใหญ่อาร์เซนอลที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม สามประตูต่อสอง เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว เขามีรายชื่อเดินทางไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมที่ดูไบระหว่างช่วงพักเบรกฟุตบอลโลก แต่ก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บซ้ำทำให้ต้องเดินทางกลับไปประเทศอังกฤษเพื่อเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บที่บริเวณหัวเข่า ล่าสุดทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษก็ได้เข้าไปสัมภาษณ์พิเศษกับทางเจ้าตัว และความตอนหนึ่งในการให้สัมภาษณ์ดังกล่าว ก็มีการพูดถึงเรื่องอาการบาดเจ็บของเขาด้วย นั่นทำให้ตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีได้พูดเปิดใจถึงโอกาสการกลับมาลงสนามของเขาอีกครั้ง ซึ่งเขาก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถกลับมาช่วยทีมได้ในการแข่งขันศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่สอง ซึ่งทีมของเรามีโปรแกรมสำคัญต้องบุกไปเยือนถิ่นซานติอาโกเบนาบิวของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในวันที่ สิบห้า มีนาคม หรืออีกประมาณหนึ่งเดือนนับจากนี้ไปนั่นเอง เราต้องรอดูกันอีกนิดนะ ถึงจะทราบว่าผมจะสามารถกลับมาลงสนามได้เมื่อใด ดิอาซกล่าว อย่างไรก็ตามหากมันเป็นเกมที่บุกไปเยือนที่ซานติอาโกเบนาบิวมันคงจะไม่ได้มีปัญหา ผมหวังว่าจะกลับมาได้ในเร็วๆนี้ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่สองของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันนัดต่อไปของทีมเราซึ่งมีโปรแกรมสำคัญในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์กันบ้างดีกว่า เมื่อลิเวอร์พูลที่รั้งอยู่ในอันดับที่สิบของตารางจะเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันที่ปัจจุบันนอนจมอยู่ในโซนตกชั้นในอันดับที่สิบแปดกันเลยทีเดียว นั่นทำให้นี่จะเป็นเกมที่ทีมของเยอร์เกนคล็อปต้องการสามคะแนนเพื่อไต่อันดับบนตารางคะแนนขึ้นไปประกอบกับการเรียกขวัญกำลังใจคืนมาหลังยังคงควานหาชัยชนะนัดแรกในพรีเมียร์ลีกสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ทว่าเอเวอร์ตันเองก็อยู่ในช่วงของบอลเปลี่ยนโค้ชหลังได้ทางชอนไดส์เข้ามาทำทีมและสร้างเซอร์ไพรส์ด้วยการล้มทีมจ่าฝูงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมาในนัดก่อน นั่นทำให้จอห์น บาร์นส์อดีตดาวเตะระดับตำนานของทีมเราเชื่อมั่นว่าการแข่งขันดาร์บี้แมตช์ในหนนี้จะเป็นเกมที่มีความสูสีกันมากที่สุดนัดหนึ่งเท่าที่เคยมีมาในช่วงหลายปีหลัง แน่นอนว่าเยอร์เกนคล็อปจะต้องเน้นย้ำให้บรรดานักเตะของเขารับทราบถึงความสำคัญของเกมดาร์บี้แมตช์ในหนนี้นะบาร์นส์กล่าว ผมไม่ได้กำลังจะบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังประสบปัญหาอยู่หรืออะไรแบบนั้นแต่ต่อให้สิ่งต่างๆไม่เข้าทางพวกเขาอยู่ในเวลานี้แต่พวกเขาก็ยังคงเป็นทีมที่เหนือกว่าหากนำไปเปรียบเทียบกับเพื่อนร่วมเมืองของพวกเขาอย่างทางเอเวอร์ตัน ด้านเอเวอร์ตันเองก็เพิ่งจะได้ผลการแข่งขันที่สำคัญกับทางอาร์เซนอลมาพวกเขายังได้ทางชอนไดส์เข้ามาคุมทีมด้วยและกำลังมองไปข้างหน้านี่จึงจะเป็นเกมดาร์บี้แมตช์ที่สูสีที่สุดในรอบหลายปีหลัง ไปกันต่อเลยกับข่าวที่สามของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแผงกองกลางกันบ้าง มันชัดเจนว่านี่คือตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องการกำลังเสริมเข้ามามากที่สุดและการที่พวกเขาไม่ได้ซื้อใครในตำแหน่งนี้เข้ามาเมื่อตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมามันก็ชัดเจนว่าทีมต้องการจะโฟกัสอย่างเต็มที่กับการหาคนที่ใช่ในสนนราคาที่เหมาะสมสำหรับช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้กับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในเชิงของผู้เล่น ล่าสุดตามการเปิดเผยของสตีฟเคกูรูด้านการซื้อขายนักเตะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับทาง Get Football News Italy สื่อจากแดนมักโกรนีถึงแข้งเป้าหมายของทีมเรา เมื่อเขาชี้ชัดเลยว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์มีการติดต่อเบื้องหลังไปหาราซิโอและเอเย่นส่วนตัวของทางเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชจอมทัพตัวเก่งของพวกเขาเพื่อสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับนักเตะ ผมรู้ว่าลิเวอร์พูลให้ความสนใจในตัวเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิชนะ เคกล่าว นอกจากนี้ผมยังรู้อีกว่าพวกเขามีการพูดคุยกันกับทีมเอเย่นส่วนตัวของนักเตะไปแล้วด้วย มันชัดเจนว่าลิเวอร์พูลต้องการการเปลี่ยนแปลงในแผงมิดฟิลด์ของพวกเขา มันจำเป็นต้องมีการยกเครื่องครั้งใหญ่ และมิลินโควิชซาวิชเองก็เป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมมาก นั่นจึงไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเมื่อเราได้เห็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยากจะได้ตัวเขา และตอนนี้ก็มาถึงคิวของลิเวอร์พูล ผมอยากให้จับตาดูทางลิเวอร์พูลเอาไว้ให้ดีๆ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องเป้าหมายการเสริมทัพในแผงกองกลางของเรากันไปแล้ว ข่าวที่สี่ของวันนี้เราขยับมาดูนักเตะใหม่รายล่าสุดที่มีข่าวพัวพันกับสโมสรของเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางไดชิ คามาดะ มิดฟิลด์ตัวเก่งจากสโมสรไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดให้กับต้นสังกัดของเขาในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ ทั้งนี้คามาดะฝากผลงานทำไป สิบสาม ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์จากการลงสนาม ยี่สิบเจ็ด นัดในการแข่งขันทุกรายการให้กับทางแฟรงก์เฟิร์ตทำให้เขาได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำทั่วยุโรป ประกอบกับสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาที่กำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลนี้ทำให้คามาดะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวตามกฎบอสแมนมาถึงเวลาดังกล่าว ในตอนนี้เขาถูกประเมินค่าตัวในตลาดซื้อขายนักเตะเอาไว้ที่ตัวเลขราว สามสิบ ล้านยูโร ซึ่งหมายความว่าทีมใดก็ตามที่สามารถคว้าตัวเขาไปร่วมทีมได้ จะสามารถประหยัดงบประมาณในการเสริมทัพได้ถึง สามสิบ ล้าน ล่าสุดตามการรายงานข่าวจาก ไนน์ตี้ Minutes สื่อชื่อดังก็ได้ระบุว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ต้องการลายเซ็นของเขามาครอบครอง เช่นเดียวกันกับอีกหลายทีมชั้นนำของพรีเมียร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ นิวคาสเซิลยูไนเต็ด และท็อตแนมฮอสเปอร์ ขณะเดียวกันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ บาร์เซโลนา และทางปารีสแซงต์แชร์แมงเองก็เกาะติดสถานการณ์อยู่อย่างใกล้ชิดด้วย โดยปกติแล้วตำแหน่งของคามาดะคือมิดฟิลด์ตัวรุก แต่เขาก็สามารถถอยลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำ รวมถึงการขยับออกมายืนเป็นปีก แบบที่เขาแสดงให้เห็นหลายครั้งในซีซั่นนี้กับทางแฟรงก์เฟิร์ต นอกจากนี้ผลงานการยิงไป หก ประตูจากการลงสนาม ยี่สิบหก นัดในนามทีมชาติญี่ปุ่น ก็เป็นเครื่องการันตีความสุดยอดของดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีรายนี้ได้เป็นอย่างดีด้วย เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ห้าซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ด้วยเรื่องราวของทางคาโอรุ มิโตมะอีกหนึ่งดาวเตะทีมชาติญี่ปุ่นที่กลายมาเป็นสตาร์ดังเป็นพลุแตกจากทางสโมสรไบรตันของพรีเมียร์ลีก เมื่อเขาได้กลายมาเป็นทีเด็ดที่เล่นงานแนวรุกของทีมเราจนปั่นป่วนในการเผชิญหน้ากันระหว่างสองทีมไม่ว่าจะเป็นในเกมลีกหรือในศึก เอฟ เอ คัพที่พวกเขาก็เขี่ยทีมของเราตกรอบ สถิติส่วนตัวของมิโตมะในการเผชิญหน้ากับลิเวอร์พูลได้บ่งบอกทุกอย่างได้เป็นอย่างดีในตัวของมันเองเมื่อเขาสามารถเลี้ยงผ่านนักเตะของเราได้มากถึงสิบครั้งในการแข่งขันทุกรายการซีซั่นนี้ นั่นนับเป็นสถิติที่ดีที่สุดเหนือกว่านักเตะคนอื่นใดทั้งหมดแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือครึ่งหนึ่งในจำนวนดังกล่าวนั้นเป็นการเลี้ยงผ่านทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวาของทีมเรา ทว่าล่าสุดมิโตมะก็ออกมาปกป้องทางอาร์โนระหว่างที่เขาไปออกรายการ เอส พี โอ ที วี สื่อจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่งเจ้าตัวได้ถูกสอบถามถึงประเด็นการเผชิญหน้ากับดาวเตะทีมชาติอังกฤษ เมื่อพูดถึงนักเตะต่างชาติผมเลี้ยงผ่านทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนได้ครั้งหนึ่งแต่เพียงหลังจากนั้นไม่นานเขาก็ตามมาบล็อกผมได้นะแขนของเขาแข็งแกร่งมากมิโตมะกล่าว ผู้คนทั่วไปมักจะพูดหรือคิดกันเอาไปเองว่าการเล่นเกมรับของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนั้นอ่อนแอแต่ในความเป็นจริงแล้วเขามีความแข็งแกร่งเป็นอย่างยิ่งเลยนะนั่นคือสิ่งที่ผมสามารถรู้สึกได้เลยในฐานะนักเตะคนที่เคยเผชิญหน้ากับเขามาแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยเราไปพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ